รีบอร์นทำให้ผมกลับมาเดินได้ปกติอีกครั้ง
รีบอร์นทำให้ผู้หญิงอายุ 50 ปีมีซิกแพค
รีบอร์นทำให้คุณแม่ลูกสามอย่างนุ้ยมีซิกแพคครั้งแรกในชีวิตค่ะ
รีบอร์นมอบหุ่นในฝันจากที่เคยหมดหวังไปแล้ว
ถ้าผมเจอรีบอร์นเร็วกว่านี้ ก็คงไม่ต้องเสียเงินไป 7 ล้าน
รีบอร์นทำให้ผมเกิดใหม่ในร่างเดิมและทำให้ผมมีวันนี้
จากจุดเริ่มต้นนะครับผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่เคยหนักมากกว่า100กิโลนะครับเป็นคนที่อ้วนมากๆนะครับ เป็นคนที่มีโรคเยอะ จนปัจจุบันเนี่ยสามารถลดลงได้และมีหุ่นดีได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเป็นกระแสมากมาย สามารถส่งต่อนะครับ สุขภาพดีๆ หุ่นดีๆ ให้หลาย ๆ คนมากมายมากกว่า 10,000 คนที่เป็นผลลัพธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุเยอะคุณแม่ลูก 1 ลูก 2 ลูก 3 นะครับหรือคนที่มีโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะปัจจุบันทุกคนเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่ปกติได้ครับ
เอ็นอักเสบฉับพลันสาเหตุเนี่ยคือคุณหมอบอกแล้วว่ามันมาจากการที่น้ำหนักตัวผมเนี่ยเยอะจนเกินไป ก่อนหน้านั้นไม่เคยคิดที่จะลดหรอกครับ เพราะมองว่า ไม่จำเป็นต้องลด
ขึ้นบนรถไฟฟ้าแล้วมีคนลุกให้นั่ง เพราะเขาคิดว่าเราเป็นคนท้อง ลึกๆเราอะอยากลดอยากหุ่นดี มีความฝัน อยากมีหุ่นดีๆ เหมือนนางแบบ รู้สึกว่ามันไม่มีทางหมดความหวัง
ก่อนเจอรีบอร์นเนี่ยครับก็เลยได้มีโอกาสไปตรวจสุขภาพครั้งแรกจ่ายไปแสนกว่าบาทเลยถึงเข้าใจว่าเราเป็นโรคทั้งหมดประมาณ 10 โรค
ตอนนั้นน้ำหนัก 60 กิโลค่ะ พยายามลดอาหารคุมอาหารเองลดอาหารเองก็ทำให้สำเร็จอะค่ะ
อายุ 50 แล้วพี่นะ สมัยก่อนอะลดมาแล้วทุกอย่าง อยากสวยอะพี่พูดกับแฟนทุกวันแฟนก็หยิกซิกแพคทุกวันเหมือนกัน เฮ้ย เคยคิดไหมว่าเราอ่ะจะได้มาแบบนี้ ไม่เคยคิดเลยนะ เฮ้ยหุ่นแบบนี้พอเดินไปไหนอ่ะเด็กอายุ 30 แล้วเหลียวหลัง
นั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับคือเขาเก็บตังค์เพิ่มขึ้น2 เท่า ผมก็ถามวินว่าทำไมพี่เก็บผมมากกว่าเดิมอ๋อน้องอ้วน มันเปลืองน้ำมัน หมอนวดไม่รับนวด บอกว่านวดพี่เนี่ยค่าแรงเท่าเดิม แต่หนูออกแรงเพิ่มขึ้น2 เท่า นั่งรถตู้กลับอะครับ ผมจะนอนหลับแล้วจะมีอาการกรนเสียงดัง มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาทิ้งให้ผมลงกลางทาง เพราะผมกรนเสียงดัง ลูกอะอาย ไม่กล้าพาไปโรงเรียนอ้วน
คือสามารถกลับมา เดินได้ตามปกติ ไม่ต้องใช้ไม้เท้า เวลาออกไปข้างนอกก็ไม่ต้องรู้สึกอายใคร
โหตอนที่ลดลงมาแล้วรู้สึกว่าเดินไปไหนเหมือนเดินอยู่บนแคทวอล์กค่ะพี่ ตอนนี้คือความมั่นใจคือชุดไหนก็ได้ ฉันก็ใส่ได้ เหมือนได้ชีวิตใหม่เหมือนได้เกิดใหม่
พอเราได้เจอรีบอร์น อาการที่ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ย4 ปีมาแล้วเนี่ยไม่เคยไปนอนโรงพยาบาลอีกเลยครับ เนี่ยคือร่างกายในฝันร่างกายที่เราต้องการไขมันอุดตันในสมองหัวใจปอดเส้นเลือดหายไปหมดแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกตินอนกรนลดลงสุขภาพดีขึ้นภูมิแพ้ลดลงต้องบอกว่าเหมือนเกิดใหม่เลยจริงๆครับ
พอรีบอร์นปุ๊บค่อยเข้าใจว่า เฮ้ยความสดและความสาวความวัยรุ่นน่ะกลับมามันเป็นยังไงถึงเข้าใจหรอคอนเซ็ปต์รีบอร์นคำว่ารีบอร์นนี่แม่งเกิดใหม่จริงๆ
ใช้เวลา 5 เดือนเท่านั้นเองนะคะ จากน้ำหนัก 60 จะเหลือน้ำหนัก 44 กิโลอะค่ะ ถ้าเราอยากจะอยู่กับลูกๆนานๆอะเราก็ต้องทำตัวเองให้สุขภาพดูดีขึ้นด้วยนะคะ
รีบอลสำหรับผมมันไม่ได้เปลี่ยนแค่รูปร่างครับมันเปลี่ยนชีวิตแต่ที่สำคัญมันเปลี่ยนอนาคตผมทำรีบอลเพราะผมเชื่อว่ามันช่วยเหลือใครได้มันไม่ได้ช่วยแค่รูปร่างสุขภาพแต่ผมเชื่อว่ามันเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคนได้อย่างที่ผมช่วยอยู่ตอนนี้
ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับโปรแกรม Reborn นะครับสามารถส่งต่อสุขภาพดีและหุ่นดีๆให้กับทุกคนได้ครับ
แล้วรีบอร์นสำหรับคุณล่ะ คืออะไร